ตำนานโกเซนตอน พลังแห่งการหลุดพ้นของอัศมิถา ก่อนอื่นเนี่ยต้องทำความเข้าใจก่อนนะครับ เนื้อหาในคลิปนี้เนี่ยเป็นเรื่องราวจากการ์ตูนเรื่อง Saint Seiya The Lost Canvas ที่อาจจะมีการอ้างอิงถึงความเชื่อต่างๆในโลกความเป็นจริงอยู่บ้าง แต่ยังไงมันก็คือการ์ตูนครับ อย่าเอาไปปะปนกับความเชื่อในโลกความเป็นจริงล่ะ เอาละงั้นก็มาเริ่มกันเลย อัศมิถาคือชายตาบอด ผู้ที่เป็นโกเซนประจำราศีกัน ชื่ออัศมิตา เป็นภาษาฮินดีของชาวอินเดียนะครับ แปลว่าอัตตาหรือความมีตัวตน ซึ่งคำว่าอัตตาเนี่ยก็จะมาคู่กับคำว่าอนัตตา ที่แปลว่าไร้ซึ่งอัตตา หรือไร้ซึ่งตัวตนนั่นเอง ซึ่งถ้าใครอยากจะรู้ความหมายที่ลึกซึ้งกว่านี้เนี่ยก็ต้องไปศึกษาธรรมะเพิ่มเติมดูนะครับ ซึ่งตัวผมเองเนี่ยก็ศึกษาธรรมะมาบ้างเหมือนกันครับ แต่ก็ไม่ได้เชี่ยวชาญอะไรมากมายนะครับ ถ้ามีเพื่อนๆคนไหนที่เข้าใจความหมายของคำว่าอัตตากับอนัตตา ก็สามารถสนทนาธรรมกันได้ครับ แสดงความคิดเห็นได้เลยนะ จะขอบคุณมาก เอาละครับ กลับมาเข้าเรื่องของเราดีกว่า ในโลกของ saintseiya ถ้าจะพูดถึงโกเซนประจำราศีเวอร์โก้เนี่ย ทั้งชากะและอัศมิถา ต่างก็เป็นผู้ศึกษาธรรมะ เพื่อต้องการจะหาหนทางหลุดพ้นจากความทุกข์ ซึ่งก็ต้องมาดูกันก่อนครับ ความทุกข์ที่ว่าเนี่ยมันหมายความว่ายังไง ตามความเข้าใจของผมเนี่ย ความทุกข์ก็คือสิ่งที่เรารู้สึกไม่โอเคนั่นแหละ อย่างเช่น ความหิว ความเจ็บปวด ความเสียใจ ซึ่งทุกๆคนก็ยากที่จะหลีกเลี่ยงมันได้ครับ และแล้วพระพุทธองค์ก็ได้คิดค้นคำสอน นี่คือหนทางแห่งการดับทุกข์ และนี่คือสิ่งที่ทั้งชากะและอัศมิถา มุ่งมั่นที่จะศึกษาเส้นทางนี้ครับ และทั้งสองคนเนี่ยก็มีพลังในระดับที่สามารถสนทนาธรรมได้กับพระพุทธองค์เลยนะ ซึ่งในจุดนี้เนี่ยก็ดูค่อนข้างขัดแย้งนะ สรุปว่าจะนับถือพระพุทธองค์ หรือนับถือเทพกรีกอย่างเทพีอาเทนากันแน่ ซึ่งจุดนี้เนี่ยก็มีคำตอบอยู่แล้วนะ และพลังของโกเซนเวอร์โก้เนี่ยยังสามารถเข้าฌานเพื่อเดินทางไปที่ยมโลกได้ด้วย เทียบกันเนี่ยถ้าเซกิชิกิเมไคฮะของโกเซนแคนเซอร์จะพาตัวเองไปได้ที่แค่ปากทางยมโลกเท่านั้นครับ แต่โกเซนเวอร์โก้เนี่ยสามารถพาตัวเองไปที่นรกได้เลยครับ ปุจฉาเซนแห่งอาเทนาจะไปที่นรกทำไมล่ะ วิสัชนาข้าไปที่นั่นเพื่อหาหนทางแห่งการหลุดพ้นจากความทุกข์ยังไงล่ะ เมื่อมาถึงจุดนี้เราก็ต้องมาดูครับ setting ของโลก saintseiya เนี่ย เมื่อมนุษย์ตายลงก็จะถูกส่งไปที่ปากทางยมโลก เพื่อที่จะส่งตัวไปที่นรก และเมื่อดวงวิญญาณลงไปที่นรกแล้วเนี่ยก็จะสูญเสียสติสัมปชัญญะไปครับ เรียกว่าลืมไปเลยว่าตัวเองเป็นใครชื่ออะไร ดวงวิญญาณจะเหลือไว้เพียงแค่ความรู้สึกเจ็บปวด เพื่อไปชำระล้างบาปในนรกขุมต่างๆ ใครทำชั่วอะไรไว้ก็จะโดนทรมานแตกต่างกันไปนะครับ ซึ่งผู้ที่จะตัดสินโทษให้กับเหล่าดวงวิญญาณก็คือสเปกเตอร์บาร็อกรูเน่นั่นเอง และเมื่อดวงวิญญาณรับโทษทัณฑ์จนครบแล้ว ก็จะถูกส่งกลับมาเกิดใหม่บนโลกมนุษย์ เรียกว่าสังสารวัฏการเวียนว่ายตายเกิดนั่นเอง ซึ่งในโลกความตายของ saintseiya เนี่ยมันน่าสนใจตรงที่ว่า หากผู้ใดสามารถปลุกประสาทสัมผัสที่ แปด ได้ หรือที่เรียกว่า Eight Sense ตอนที่ลงไปที่นรกก็จะไม่สูญเสียสติสัมปชัญญะไปครับ จะยังคงจำได้ว่าเราคือใครต้องการอะไร และอีกวิธีหนึ่งที่จะลงนรกไปได้โดยไม่สูญเสียสติ ก็คือการกลายเป็นสเปกเตอร์ครับ และยังแถมได้รับสิทธิ์ตายแล้วเกิดใหม่ได้ด้วย ซึ่งจุดนี้เนี่ยเป็นข้อได้เปรียบของกองทัพฮาเดสเป็นอย่างมากเลยนะครับ แต่ก็อย่างที่รู้ๆกันว่าอัศมิถายอมสละชีวิตระเบิดคอสโมและสร้างประคำผนึกวิญญาณขึ้นมาทำให้สเปกเตอร์ไม่สามารถเกิดใหม่ได้อีก ถือเป็นจุดพลิกผันของสงครามศักดิ์สิทธิ์เลยนะครับ และเรื่องราวที่หลายๆคนอาจจะยังไม่รู้นะครับ ก่อนเรื่องราวในภาคหลักเนี่ยมีฉากโชว์เทพของอัศมิถาด้วยนะ เรื่องของเรื่องคืออัศมิถาเนี่ยเขาได้รับการยกย่องว่าเป็นบุรุษผู้ใกล้เคียงเทพเจ้าของกองทัพฝั่งอาเทนา แต่เอาจริงๆแล้วเนี่ยในนรกก็มีสเปกเตอร์ที่ถูกยกย่องว่ามีพลังระดับใกล้เคียงเทพเจ้าเหมือนกัน เขาก็คืออาลวกะยักษ์ ซึ่งในตอนนั้นเนี่ยอัศมิถาได้ลงไปในนรกเพื่อช่วยดวงวิญญาณที่ถูกรังแก ซึ่งฝีมือระดับอัศมิถาเนี่ยบอกเลยว่าสามารถเดินเล่นในนรกได้สบายครับ สเปกเตอร์ทั่วๆไปเนี่ยไม่ครนามือ ขนาดตัวโหดอย่างเบนนูคางาโฮะก็โดนท่าเทนมาโคฟุกุของอัศมิถาซัดเข้าไปทีเดียวร่างแหลกสลายไปเลย ความเทพระดับนี้เนี่ยน่าเสียดายนะครับที่ไม่ได้โชว์ฝีมือในภาคหลัก ซึ่งเราจะได้เห็นฝีมือของอัศมิถาเต็มๆในภาค Gaiden นะครับ บุรุษผู้ใกล้เคียงเทพเจ้าบนผืนพิภพกับบุรุษผู้ใกล้เคียงเทพเจ้าในนรก คู่นี้สู้กันเนี่ยมันจริงๆ ซึ่งเราจะเห็นได้เลยว่าท่าไม้ตายสุดยอดของเวอร์โก้อย่างท่าเทนบุโฮริน มันเอาไว้ใช้ปราบสเปกเตอร์ที่สามารถเกิดใหม่ได้โดยเฉพาะเลยครับ โดยการตัดประสาทสัมผัสทั้งหมดออกทำให้เหมือนเป็นคนพิการ เท่านี้ก็พ่ายแพ้โดยสมบูรณ์ จะตายก็ไม่ได้ จะเกิดใหม่ก็ไม่ได้ ส่วนความโหดของสเปกเตอร์อาละวกายักษ์ก็คือ มันกลืนกินวิญญาณในนรกเพื่อมาเสริมพลังให้ตัวเองครับ ถ้าเทนบุโฮรินสุดเทพ เมื่อโจมตีออกไปก็จะไปโดนวิญญาณพวกนั้นแทนนะ สุดท้ายบทสวดของชากะทำให้วิญญาณสัมภเวสี เลิกที่จะคุ้มครองอาละวกะยักษ์ทำให้อัศมิถาใช้เทนบุโฮริงขั้นสุดยอด จัดการอาละวกะยักษ์ได้สำเร็จ ซึ่งจุดที่น่าสนใจเนี่ยเทนบุโฮริงของอัศมิถาสามารถตัดประสาทสัมผัสทั้งห้า เช่น รูป รส กลิ่น เสียง สัมผัส และยาวไปจนถึงสามารถทำลาย Sixth Sense Seventh Sense และ Eighth Sense ได้เลยครับ ซึ่งเมื่อถูกทำลาย Eighth Sense ไปเนี่ย ต่อให้เป็นสเปกเตอร์ก็ต้องสูญเสียสติไปอะนะ และนี่ก็คือความเก่งกาจของอัศมิถาโกเซนที่ว่ากันว่ามีพลังระดับใกล้เคียงเทพเจ้าเลย และเหตุผลที่ว่าทำไมอัศมิถาถึงยอมรับใช้เทพีอาเทนา นั่นก็เพราะว่าต่อให้เขาใกล้เคียงเทพเจ้าแต่ยังไงก็ไม่ใช่เทพเจ้าอยู่ดีครับและอาเทนาคือผู้ปกครองพื้นพิภพ นี่คือโลกมนุษย์สถานที่ที่มนุษย์สามารถจะฝึกตนเพื่อให้สามารถหลุดพ้นจากความทุกข์ได้ยังไงล่ะ ซึ่งต่อให้ใช้ชีวิตแล้วมีความทุกข์แต่เราก็สามารถจะค้นหาความสุขได้ไม่ใช่เหรอ พยายามค้นหาความสุขของตัวเองให้เจอครับอย่างน้อยๆผมก็เจอความสุขแล้วหนึ่งอย่างอะนะนั่นก็คือการดูอนิเมะแล้วก็อ่านมังงะนั่นเอง ก็ขอให้เพื่อนๆค้นหาความสุขของตัวเองให้เจอครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนดูอนิเมะอ่านมังงะให้สนุกสวัสดีครับ